นะครับทั้ง 1 และ 2 นะครับ โดยก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านดร.มนัสนะครับโนนุชนะครับประธานกรรมการ มูลนิธิ Miracle of Life นะฮะที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับและมาร่วมแถลงข่าวด้วยในครั้งนี้นะครับเพลงลูกกรุงเป็นเพลงที่มีประวัติศาสตร์เกิดขึ้นนะครับมายาวนานนะครับมีคำร้องทำนองที่ไพเราะนะครับผมในฐานะประธานโครงการนะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กัลยาณมิตรที่ดีทุกท่านนะครับทุกท่านเลยนะครับขอบอกเลยนะฮะทุกท่านเลยนะครับผม และได้มีส่วนอนุรักษ์เพลงไทยสากลอมตะหรือเพลงลูกกรุงนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่ผมจะ กล่าวในครั้งนี้ก็คือว่าการที่เราจะมาเป็น เพลงเพลงหนึ่งได้เนี่ยมันไม่ใช่ยากเลยฮะและมันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมอยากให้ภาษาไทยของเราเนี่ยหรือเพลงลูกกรุงของเราเนี่ยอยู่ไปยาวๆเลยนะฮะและอยู่ไปนานๆเลยนะครับขอบคุณครับ
กิจกรรมที่จัดขึ้นมีอะไรบ้างอะครับ
กิจกรรมเหรอครับกิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับก็มันมีโชว์เพลงนะครับในตัวอย่างเช่นชุดสลานกรุง1และ2นะฮะมีท่านวีระนะฮะบำรุงศรีนะครับดร.สุประชัยนะครับคุณ
วิภา
ชดานะครับ แล้วก็คุณวิภาน้องอลิสนะครับแล้วก็ อีกเยอะนะฮะอีกหลายท่านเลยนะครับผมที่มาร่วมร้อง ลูกกรุงในวันนี้ด้วยนะครับ
ไปที่ดร.สุภชัยค่ะ
ครับ
ในผลงานที่ผ่านมาค่ะของสราญกรุงทั้งชุดหนึ่งและชุดสองอะค่ะผลงานเด่นๆมีอะไรบ้างคะ
ก็คืออันนี้เป็นการเริ่มแรกนะครับในความสนับสนุนของดร.ทวีศักดิ์แต่เป็นความคิดที่เริ่มของพี่อ้อยวิภาจันทรกูลนะครับและคนอดีตได้รวมตัวทั้ง4ท่านเนี่ยและได้ผลงานเพลงจากครูเพลงหลายท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ท่านนักประพันธ์เพลงชื่อดังท่านหนึ่งซึ่งน้องๆคงรู้จักเพลงใจรักของคุณสุชาติชวางกูลแล้วก็เหมันที่ผ่านพ้นไปก็คืออาจารย์ปัญญาประดิษฐ์ธรรมก็ได้กรุณามอบบทเพลงให้พวกเราบันทึกเสียงขับร้องใหม่นะครับรวมเป็น เมดเล่นะครับเป็นเพลงที่จังหวะสนุกสนานเหมือนที่เปิดให้ฟังเมื่อสักครู่เพื่อที่จะเผยแพร่ผลงานออกทางสื่อนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นการเปิดตัวเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการซึ่งก็อาจจะมีกิจกรรมตามๆมาเช่นการจะนำชุดต่อๆไปโดยอาจจะเชิญศิลปินรุ่นใหม่ๆอย่างวันนี้เราได้รับเกียรติจากอันนี้ยังไม่ได้มาเป็นสราญกรุงแต่ว่ามาเป็นศิลปินรับเชิญนะครับก็คือน้องอลิสฮัสสันเนี่ยนะครับจาก รองแชมป์จากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะก็ได้ให้เกียรติมาร่วมร้องเพลงให้ฟังแล้วก็มาแสดงความยินดีกับพวกพี่ๆด้วยนะครับและอีกหลายท่านเลยนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีผลงานต่อเนื่องเพราะขณะนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยได้มีนโยบายในการส่งเสริมสนับสนุนอนุรักษ์และสืบสานบทเพลงไทยเหล่านี้ให้อยู่ต่อๆไปซึ่งอาจจะมีทั้งผลงานเพลงเก่ามาบันทึกเสียงใหม่โดยคนรุ่นใหม่และบทเพลงที่ประพันธ์ใหม่แต่เป็นแนวเพลงเอกลักษณ์แบบไทยสากลลูกกรุงด้วยครับ
ค่ะมาทางด้านของคุณวีระบ้างค่ะอยากให้พูดถึงที่มาแถลงข่าวในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับก่อนอื่นผมต้องขอบคุณ ทีมงานทั้งหมดนะครับพี่ๆน้องๆที่ ยังมองเห็นคุณค่าของนักร้องที่อายุเยอะๆแล้วก็ ขอบคุณครูเพลงนะครับที่ประพันธ์เพลงได้ไพเราะ จนเป็นอมตะไปแล้วนะครับก็อยากจะให้ครูเนี่ยช่วยเขียนเพลงลักษณะแบบนี้ขึ้นมาใหม่ คือเราอยากได้ร้องเพลงแรกบ้างอ่ะคนแรกที่ร้องอ่ะ
ต้นฉบับต้นฉบับ
ต้นฉบับต้นฉบับ
อยากเป็นต้นฉบับบ้างครับเพราะเดี๋ยวน้องๆรุ่นหลังก็จะเอาตามเราได้นะครับ
ฟังอาจารย์พูดนิดนึง เพราะตอนนี้กำลังแต่ง
ขอบคุณครับ
ค่ะทางด้านคุณวิภาค่ะ
ค่ะค่ะพี่อ้อยวิภาจันทรากูลนะคะ คือพี่อยากจะให้เพลงลูกกรุงเนี่ย เป็นเพลงเมดเล่แล้วก็จะรวมจังหวะ นะคะ สังเกตดูว่าจะเริ่มตั้งแต่จังหวะบอลลูนที่เขาเต้นรำได้นะคะ ก็เริ่มแต่เพลงช้าๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดท้ายก็จะเป็นเพลงที่เร็วนะคะ พี่ก็เป็นหัวหน้าทีมว่าแก่ที่สุดในกลุ่มนะคะรองลงมาก็คือดรวีระเนี่ยค่ะ คุณวีระคุณวีระ
ค่ะคุณชาดาค่ะ
ค่ะ
จ้ะคือจริงๆนะคะตอนที่คุยกับพี่อ้อยวิภาเนี่ยเราคุยกันเรื่องของเพลงเก่าซึ่งหลายๆบทเพลงพี่เชื่อว่าน้องยังไม่เคยได้ฟัง แล้วก็ลืมกันไปแล้วนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าพี่คนรุ่นเก่าแล้วก็คนรุ่นใหม่ไม่มาเชื่อมต่อเพลงก็จะเดินต่อไม่ได้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าพี่อ้อยก็มีแนวคิดว่าเราน่าจะหาคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่เพื่อที่จะสานต่อด้วยกัน ถ้าสมมติว่าไม่มีการสานต่อในเพลงเก่านะคะก็จะตายไปเรื่อยๆแล้วก็ คงคุณค่าของความไพเราะของบทเพลง น้องจะเห็นว่าเพลงบางเพลงเนี่ยเราอ่านเหมือนกลอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีเนื้อของดนตรี ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราช่วยกันเนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นป้ารุ่นน้าหรือจะเป็นรุ่นลูกๆก็ตามถ้าเราเดินไปด้วยกันนะคะเพลงภาษาไทยของเราที่ไพเราะเนี่ยจะอยู่แน่นอนอยากให้ช่วยกันนะคะ
ค่ะมาทางด้านอาจารย์ค่ะอยากให้พูดถึงแนวความรู้สึกที่เพลงที่เราแต่งไว้หลายๆเพลงก็ยังอยู่ในปัจจุบันแล้วก็มีนักร้องรุ่นใหม่ที่ยังเอามาขับร้องอยู่ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ขอบคุณครับ สำหรับผมนะครับ ผมเกิดมาในช่วงตรงกลางระหว่างใหม่ กับเก่าเลยนะฮะ
เก่า
นะฮะสมัยสุนทราภรณ์คุณครูเอื้อนะฮะ แล้วผมก็ มีความรู้สึกว่าจะทำยังไงที่จะผสมผสานให้ของเก่ากับของใหม่เนี่ยอยู่ด้วยกัน ซึ่งตรงนั้นน่ะตอนที่ผมแต่งเพลงแรกเนี่ยผมอายุประมาณ 14-16 และตอนนี้ผมอายุ 70
อ๋อ
นะ ดังนั้นเนี่ย
ยังแต่งอยู่ด้วยนะคะ
ยังแต่งอยู่นะครับแล้วก็ คือผมเองก็ไม่มีองค์กรแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะก็ทำด้วยตัวคนเดียวดังนั้นตัวอย่างตัวผมเองเนี่ย นะครับเอาอย่าง เราก็ออกไปตามชนบทออกไปตาม เนี่ยอย่างวันนี้เดี๋ยวต้องไปนครสวรรค์แล้ว ก็เลยวันนี้มาช้านิดนึงนะไปมัวแต่ไปซื้อของเตรียมไว้ให้เด็ก <laughs> นะครับแล้วก็ไปสอนวิชาดนตรีการขับร้องประสานเสียง นะครับแล้ว
ตามชนบท
เป็น
ตาม
แล้วก็ชาว
อาจารย์
ชนบท
ดอย
เป็นอาจารย์ของเล็กของเรา
นะฮะ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว
จบมา
ได้รายได้มาจากไหน
สุดยอดแล้ว
ส่วนตัวทั้งนั้นเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเพลง นะฮะได้จากเพลง นะครับดังนั้นเนี่ย แต่จะทำยังไงให้มันคงอยู่ได้ นั่นก็คือความคิดที่เราจะผสมผสาน ระหว่างถ้อยคำที่คนเก่า ปรุงแต่งมางดงามมากภาษาไทยงดงามที่สุดภาษาไทยเลิศกว่าภาษาอื่นๆเพราะเรามี ใช่ไหมฮะเหมือนเสียงดนตรีอยู่ในนั้นแล้วดังนั้นเนี่ย เราต้องทำให้ดี นะครับและเราต้องคิดถึงว่าคนใหม่คิดอะไร คนใหม่นึกยังไง และเอามาจูนให้แมทกันให้ได้ ดังนั้นผมก็อยู่กับนักศึกษามาตั้งแต่สมัย นู้นแหละครับ <laughs> นะฮะแล้วก็ร้องกันมาเรื่อยๆเลยจนกระทั่งบัดนี้ เนี่ยฮะคือแล้วก็ยังอยากให้อยู่ต่อไปดังนั้นนะดีใจที่เห็นหลานๆเนาะ
ค่ะหลานๆใช่
หลานนะ <laughs> เนี่ยเข้ามาหานะครับแล้วยินดีเลยครับเพลงผมทุกเพลง ติดตามได้ใน FB Facebook <laughs> นะครับเชิญนะ
ค่ะ มาถึงน้องๆด้านหลังบ้างค่ะมีโอกาสได้เป็นผู้ขับร้องสืบทอดต่อ ให้บทเพลงเหล่านี้ยังคงอยู่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะที่ได้รักษาเพลงดีๆแบบนี้ไว้ค่ะก็อยากจะให้เพลงอยู่ไปนานๆเลยค่ะ
แนะนำตัวหน่อย
ครับผม ผมก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับแต่เป็นคนชื่นชอบเพลงสุนทราภรณ์ลูกกรุงนะครับเพราะว่าคุณตาผมเป็นนักร้องแล้วคุณตาก็ฝึกผมมาตั้งแต่เด็กเลยครับ ซึมซับมาถึงปัจจุบันครับผมก็เลยชื่นชอบเพราะว่า น้ำเสียงทำนองของดนตรีครับรู้สึกว่า ไพเราะ กว่าเพลงรุ่นใหม่ครับครับผม
ก็สุดท้าย ให้ดรทวีศักดิ์ฝากติดตามโครงการนี้ค่ะ แล้วก็โครงการต่อไปสามารถติดตามยังไงได้บ้าง หรือว่ามีช่องทางไหนที่จะเผยแพร่โครงการดีๆแบบนี้อีกค่ะ
ครับก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่สนับสนุนโครงการสลันกรุงนะครับซึ่งเพลงลูกกรุงเนี่ยนะครับเป็นเพลงที่มีเสน่ห์นะครับผมและเป็นมรดกล้ำค่าของวงการเพลงไทยเลยนะครับ เราต้อง ช่วยกันนะครับช่วยกัน คือช่วยกันเก็บเพลงดีๆไว้ช่วยกันทนุบำรุงไว้นะครับแล้วก็ส่วนผลงาน แล้วก็คอนเสิร์ตนะครับต้องติดตาม จากทางด้านดร.สุภชัยอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะ
เนื่องจากในครั้งนี้ครับในโครงการสราญกรุงครั้งนี้ครับมีการดึงเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับเข้ามาร่วมร้องด้วยก็เลยอยากจะสอบถามว่า
ใช่ครับ
อยากจะให้ทางท่านประธานหรือศิลปินทุกท่านนะครับช่วยบอกเยาวชนคนรุ่นใหม่ทีว่านะครับว่าให้ติดตามโครงการเหล่านี้เนี่ยเพราะอะไรครับทำไมต้องติดตามอยากให้ติดตามเพราะอะไรครับ
ก็คืออย่างนี้ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าชุดนี้ยังไม่มีเยาวชนคนรุ่นใหม่รุ่นน้องอลิสมาร้อง
อ๋อครับ ครับ
แต่ตอนนี้เป็นรุ่นกลางก่อนแต่ว่าชุดต่อๆไปเนี่ยถ้าได้รับความกรุณาจากท่านผู้ประพันธ์เพลงนะครับซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็บอกมาเมื่อวานพบท่านผู้ช่วยมนตรีวัฒนธรรมก็ได้ปรารภว่าเมื่อไหร่จะมีเพลงลูกกรุงที่ประพันธ์ขึ้นมาใหม่ซึ่งวันนี้ท่านอาจารย์ปัญญาประดิษฐ์ธรรมก็บอกว่ามีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เนี่ยได้มาร้องเป็นต้นฉบับให้อาจารย์ปัญญานะครับโดยความสนับสนุนของกระทรวงวัฒนธรรมและก็ทางดร.ทวีศักดิ์
มีอยู่
เผ่าบัณฑูรด้วยนะครับซึ่งคิดว่าคงจะทำให้เด็กเยาวชนตอนนี้เริ่มรับแล้วจากการที่มีรายการประกวดร้องเพลง
ครับ
ทางช่องวันหรือหลายช่องเนี่ยก็ทำให้เด็กรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักเพลงในอดีตได้รับรู้และซาบซึ้งอย่างน้องอลิสเนี่ยถือเป็นเยาวชนแค่อายุ13แต่ตอนแรกไม่รู้จักเลยใช่ไหม
ตอนแรกจริงๆยายให้หนูฟังตั้งแต่เด็กๆ
หนูรู้จักไหม อ๋อนี่ให้คุณยายให้ฟัง
ต้องขอบคุณคุณยายนะครับ
แล้วก็ไปเรียนที่สุนทราภรณ์ก็เลย
ฮะ
แต่ว่าอย่างนี้ได้ฟังหรือเปล่าหรือคุณยายให้ฟังป่ะ
คุณตาครับ
คุณตานี่คุณ
คุณตา
ตา
ตา
อันนี้คุณตาให้ฟัง อยากให้เกิดความซาบซึ้งด้วยตัวเองแต่คิดว่าถ้าเขาได้ฟังเพลงเหล่านี้ก็อาจจะรู้สึกซาบซึ้งและชอบก็ได้นะครับ
พรุ่งนี้เราจะมีคอนเสิร์ตอีกด้วยนะฮะเดี๋ยวให้ทางดร.สุภชัยพลแจ้งด้วยนะฮะ
อ๋อใช่ใช่ พรุ่งนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับร่วมกับทางดร.ทวีศักดิ์และก็โครงการอนุรักษ์เพลงไทยสากลลูกกรุงของกระทรวงนะครับจะมีคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตเขาเรียกว่าสงกรานต์สำราญกรุงเก่านะครับแต่ครั้งนี้ไม่ได้เอาสราญกรุงไปก็จะเป็น คุณโฉมฉายรุนฉานนะครับคุณอุมาพรบัวพึ่งนะครับมีสุภชัยมีน้องอลิส4คนแล้วก็นักร้องของ กรมประชาสัมพันธ์ครับเป็นเพลงสงกรานต์นะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ